สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงข่าวประจำสัปดาห์นะครับวันพฤหัสบดีที่ 24 มิถุนายน 2564 จากศูนย์ข่าวกระทรวงการต่างประเทศครับ วันนี้มีหลากหลายประเด็นครับที่จะขอนำเรียน พี่น้องประชาชนนะครับ ในเรื่องที่สำคัญนั้นเรา มี 8 เรื่องนะครับ เรื่องแรกเป็น เรื่องของ ผลการประชุมระดับสูงภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ว่าด้วยความร่วมมือ สายแถบและเส้นทางนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการเข้าร่วมการประชุมทางไกลนะครับของนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เข้าร่วมการประชุม ระดับสูงภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกว่าด้วยความร่วมมือสายแถบและเส้นทาง นะครับ ซึ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ภายใต้หัวข้อการส่งเสริมความร่วมมือในการต่อสู้กับโรคระบาดเพื่อการฟื้นตัวอย่างยั่งยืนนะครับ มีผู้แทนระดับสูงจาก หลายประเทศเข้าร่วมนะครับ แล้วก็องค์การระหว่างประเทศ ที่เป็นหุ้นส่วนภายใต้ข้อริเริ่มสายแถบและเส้นทาง หรือว่า Belt and Road Initiative หรือว่า BRI นะครับมากกว่า 30 ประเทศและองค์กรเข้าร่วม ที่ประชุมได้หารือ เกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือในการกระตุ้นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ผ่านความร่วมมือด้านการวิจัยผลิตและการกระจายวัคซีนโควิด -19 และผลักดันแนวคิดเส้นทาง สายไหมสีเขียว Green Silk Road เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ผลักดัน 2 ประเด็นหลัก ประเด็นแรกคือการเจริญเติบโตและการฟื้นตัวจากวิกฤตที่ต่อเนื่อง ยั่งยืนและมีความยืดหยุ่น Sustain Sustainable and Resilient Growth ท่านรองนายกย้ำนะครับว่า BRI เป็นกลไกสำคัญ ในการส่งเสริมความร่วมมือ ไทยจึงสนับสนุนข้อริเริ่มทั้งในเรื่องโควิด -19 และการพัฒนาสีเขียวนะครับ นอกจากนั้นยังผลักดันการความร่วมมือภายใต้ยุทธศาสตร์ BRI นะครับ ซึ่งได้แก่การส่งเสริมบทบาทของภาคเอกชน โดยเฉพาะในสาขาดิจิทัล การส่งเสริมการเชื่อมโยงระหว่างระเบียงเศรษฐกิจ หรือว่า Economic Corridor ของ BRI กับระเบียงเศรษฐกิจ อื่นๆนะครับในกรอบความร่วมมืออื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง และเน้นการส่งเสริมผู้ประกอบการและก็ สร้างเสริมความเข้มแข็งให้กับห่วงโซ่อุปทานนะครับ การขยายความร่วมมือด้าน BCG สุขภาพพลังงานอย่างเป็นองค์รวมนะครับนอกจากนั้นยังสอดประสาน คือการประสานงานนะครับระหว่างกรอบ BRI กับกรอบความร่วมมืออื่นๆ เช่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง APEC นะครับซึ่งไทยเป็นประธานในปีหน้าและกรอบ BIMSTEC นะครับซึ่งไทยจะรับเป็นประธานในปีนี้นะครับอันนั้นเป็นประเด็นแรก ประเด็นที่ท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศผลักดันนะครับ การแถลงข่าวเรื่องที่2นะครับเป็น เรื่องของการหารือระหว่างผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศอาร์เจนตินา เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา นายวิชาวัฒน์อิสระภักดีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศ ได้หารือกับนายปาโบอัลเซโมเตตะมันติ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศการค้าระหว่างประเทศและการศาสนาของประเทศอาร์เจนตินานะครับ ผ่านระบบการประชุมทางไกล ทั้งสองฝ่ายได้หารือเพื่อขยายความร่วมมือในสาขาที่เป็นรูปธรรม เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิด -19 อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะการค้าการลงทุน ผ่านระบบอีคอมเมิร์ซ และการจัดงานแสดงสินค้าออนไลน์นะครับ ฝ่ายอาร์เจนตินาก็ประสงค์ที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยี ที่ก้าวหน้าให้กับไทย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพ เช่นการผลิตและการใช้ถั่วเหลืองอย่างยั่งยืน และการพัฒนาพันธุกรรมของอ้อย เพื่อ พลังงานชีวภาพนะครับ ทั้งสองฝ่ายได้หารือเรื่องการแลกเปลี่ยนผู้ฝึกสอนกีฬาครับ โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลของอาร์เจนตินานะครับซึ่งมีความขีดความสามารถสูงนะครับรวมทั้งกีฬามวยและก็เซปักตะกร้อของไทยนะครับ ตลอดจนร่วม ความร่วมมือทางด้านแฟชั่น และการออกแบบ ศิลปะแขนงต่างๆด้วยนะครับ อาร์เจนตินาเป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยยาวนานที่สุดในกลุ่มประเทศลาตินอเมริกาและแคริบเบียนนะครับคือมีความสัมพันธ์ทางการทูตกันมายาวนานถึง 66 ปีนะครับ เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของการเสวนาครับ New Southern Policy Forum on Connectivity นะครับ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา นายธานีทองภักดี ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ได้กล่าวเปิดงานเสวนา เวทีนโยบายมุ่งใต้ใหม่ ว่าด้วยความเชื่อมโยงในหัวข้อ การสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วน ผ่านระบบการประชุมทางไกลนะครับ เพื่อเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างกัน ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและอาเซียน งานเสวนานี้ ได้จัดโดยรัฐบาลเกาหลีใต้นะครับ เป็นกิจกรรมภายใต้นโยบายมุ่งใต้ใหม่นะครับ New Southern Policy ที่รัฐบาลเกาหลีใต้ โดยเฉพาะประธานาธิบดีมุนแจอินได้ประกาศเมื่อปี 2560 นะครับ เพื่อกระชับความร่วมมือกับอาเซียน และภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยเน้นหลักการ 3 Ps นะครับ 3 Ps คือ People, Prosperity and Peace หมายความว่า P แรกคือประชาชน ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ P ที่ 2 คือ Prosperity และ P ที่ 3 Peace คือสันติภาพนะครับ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศได้ชูบทบาทและผลงานของไทย ในการส่งเสริม ความเชื่อมโยงภายในประเทศไทย นะครับอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและอาเซียน โดยเฉพาะข้อริเริ่มของไทย ในเรื่อง Connecting the Connectivities Initiative นะครับเป็นเรื่องของการส่งเสริมการสอดประสานความเชื่อมโยง ของอาเซียน กับภาคีภายนอกภูมิภาคอาเซียน และข้อเสนอแนะสำคัญ จากการสัมมนานะครับเป็นเรื่องในเรื่อง Connecting the Connectivities Synergy through Enhanced Partnership นะครับ ที่กระทรวงการต่างประเทศ ก็ได้ร่วมกับธนาคารโลก และสำนักงานเลขาธิการอาเซียน จัดขึ้นเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2566 นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการพัฒนาอาเซียน Digital Hub นะครับ การจัดตั้ง อาเซียน Digital Trade Platform และการพัฒนาระบบ Multimodal Transport นะครับก็คือการพัฒนาระบบการขนส่งในหลายรูปแบบของภูมิภาคนะครับ ท่านปลัดกระทรวงยังได้เน้นเรื่องของการยกระดับความ เป็นอยู่นะครับของชีวิตของประชาชน การเสริมสร้างความแข็งแกร่งของห่วงโซ่อุปทาน เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ คือระบบ supply chain ต่างๆนะครับ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เข้มแข็งและยั่งยืน และนำสู่การสร้างใหม่ ที่ดีกว่าเดิมนะครับ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องที่3นะครับ เรื่องที่4กรมสารนิเทศและก็กรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้จัดผลการหารือ แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นนะครับ CPTPP กับสื่อมวลชนนะครับ เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา กระทรวงการต่างประเทศนะครับ ได้จัดการหารือและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นนะครับ เรื่องความตกลง หุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ ภาคพื้นแปซิฟิกนะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันดีในนาม CPTPP นะครับ CPTPP ย่อมาจาก Comprehensive and Progressive Trans-Pacific Partnership นะครับ อันนี้เป็นการจัด กับสื่อมวลชนครั้งที่1นะครับที่เราเรียกกันว่า CPTPP Media Focus Group นะครับ มีผู้แทนสื่อมวลชนด้านเศรษฐกิจนะครับและผู้แทนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ทั้งจากกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ นะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญา กรมวิชาการเกษตร และผู้แทนภาควิชาการนะครับจากคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเข้าร่วมนะครับ การจัดการหารือครั้งนี้ครับสอดรับกับมติคณะรัฐมนตรีครับเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมา ที่ให้คณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศหรือว่ากนส.ศึกษาความพร้อมของไทย ในการเจรจาเข้าร่วมความตกลง โดยขยายเวลาเพิ่มเติมอีก 50 วัน จนถึงวันที่ 24 มิถุนายนนี้นะครับ เพื่อให้มีการหารือกับภาคส่วนต่างๆให้ครอบคลุมครบถ้วนและก็รอบคอบที่สุดนะครับ สำหรับประกอบการพิจารณา เริ่มขั้นตอนการเข้าร่วม CPTPP ของไทยครับ ผู้แทนจากภาครัฐและภาควิชาการก็ได้บรรยายให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชนนะครับ อย่างกว้างขวาง ทั้งในบริบทของความตกลง CPTPP นะครับ ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ โอกาสและความท้าทายนะครับตลอดจนประเด็นที่เป็นข้อห่วงกังวล นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุ้มครองพันธุ์พืชครับ การระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเอกชนและนักลงทุนต่างชาตินะครับเวลาเข้ามาลงทุนในประเทศภาคี สมาชิก CPTPP นะครับ การบังคับใช้สิทธิเหนือสิทธิปัญญาหรือว่า CL นะครับ การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะครับหรือว่า government procurement นะครับ รวมไปถึงการดำเนินการของ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ในฐานะประธานกนส.ในการหารือรับฟังความเห็นกับกระทรวงต่างๆ และก็ภาคเอกชนนะครับ ที่ประชุมก็ได้หารือกันในหลายประเด็นนะครับอย่างกว้างขวางและก็สร้างสรรค์นะครับ รายละเอียดตามที่ปรากฏขึ้นตามในภาพฉายนะครับ รวมถึง โอกาสนะครับที่ไทยอาจจะเสียถ้าหากไม่เข้าร่วมการเจรจานะครับโดยเฉพาะการ หลุดจากห่วงโซ่การค้าของโลกนะครับการเสียโอกาสในการปรับปรุงระเบียบทางการค้า ของประเทศให้ก้าวหน้าทันสมัย ในมาตรฐานของโลกยุคใหม่นะครับ เรื่องของการบริบทของการแข่งขันทางการค้าของโลกในภูมิภาค นะครับ ที่ประชุมยังเห็นพ้องกันนะครับว่า ไทยจำเป็นที่จะต้องปรับตัวนะครับเพิ่มความขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อรองรับการค้าและเขตการค้าเสรี ในโลกยุคใหม่นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของ การให้ข้อมูลนะครับกับสื่อมวลชนในเรื่องของ CPTPP นะครับ ในเรื่องที่ 5 ของการแถลงข่าวนะครับเป็นเรื่องของ การรับมอบวัคซีน AstraZeneca จากรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับอันนี้เป็นคำประกาศเป็นการประสานงานนะครับติดต่อระหว่างกระทรวงการต่างประเทศ ของไทยนะครับกับ รัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นนะครับนายโมเทกิโทชิมิตสึนะครับ ได้ประกาศเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานะครับ ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะมอบวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ของบริษัท แอสตราเซเนกานะครับ ให้กับรัฐบาลประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับก็คือไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์นะครับในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็คงมีการประสานงานกันต่อไปนะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็รัฐบาลต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ประเทศผู้รับมอบ วัคซีนเหล่านี้นะครับใน เป็นประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับญี่ปุ่นครับ แล้วก็มีบทบาทสำคัญ ในการส่งเสริมแนวคิดอินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างนะครับหรือที่เรียกว่า Free and Open Indo-Pacific ครับ FOIP ของญี่ปุ่นนะครับเป็นแนวคิดที่ญี่ปุ่นได้เสนอไว้นะครับ นอกจากนั้นญี่ปุ่นยังพิจารณาให้ก็เพราะว่าประเทศสมาชิกอาเซียน รวมทั้งไทยเนี่ยนะครับก็ยัง มีการเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับแล้วก็ขาดแคลนวัคซีนภายในประเทศนะครับ กระทรวงการต่างประเทศก็ขอขอบคุณรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ สำหรับไมตรีจิตในการมอบวัคซีนของบริษัทแอสตราเซเนกาให้แก่รัฐบาลไทยและก็ประเทศไทย ซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์เชิงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่ใกล้ชิดระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับ ในขณะนี้กระทรวงการต่างประเทศ กำลังดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงการประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ และสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มีการนำวัคซีนเข้ามาในประเทศไทยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับและโดยเร็วที่สุดนะครับ เรื่องที่ 6 ครับเป็นเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศไทยของคนไทยและชาวต่างชาติในสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ต้องขอเรียนรายงานนะครับว่า ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ คนไทยที่ลงทะเบียน และกลับเข้าประเทศผ่านจุดผ่านแดนทางบกนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีจำนวนทั้งสิ้น 1,556 คนนะครับ เป็นทางผ่านทางเมียนมา กัมพูชา และลาวนะครับรายละเอียดปรากฏตามภาพฉายนะครับ อย่างไรก็ตามครับต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า หน่วยงานความมั่นคงตามแนวชายแดนของไทยนะครับยังคงตรวจพบ และจับกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ในพื้นที่ชายแดนทั้งตามช่องทางธรรมชาติ และพื้นที่ชั้นในนะครับ ที่อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งมีทั้งผู้ที่มีสัญชาติไทย แล้วก็แรงงานสัญชาติประเทศเพื่อนบ้านนะครับ จากข้อมูลของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงนะครับ พบผู้กระทำความผิดลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายโดย ในเดือนพฤษภาคม 2564 ถึง 5,223 คน นับเป็นจำนวนที่มากที่สุดนะครับนับตั้งแต่เกิดมีสถานการณ์โควิด -19 นะครับ สำหรับในเดือนมิถุนายนนะครับประมาณครึ่งเดือนที่ผ่านมา ก็พบ ผู้ลักลอบเข้าเมืองแล้วถึง 3,899 คน นะครับต้องขอเรียนครับว่าเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ร่วมกันจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัด มากกว่า 1,500 จุด และจัดกำลังลาดตระเวนป้องปรามพิสูจน์ทราบในพื้นที่ต่างๆ กว่า 2,000 ชุดนะครับเพื่อคุมเข้มการลักลอบเข้าเมืองตามแนวชายแดน และการเคลื่อนย้ายแรงงานโดยผิดกฎหมายนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน ความเสี่ยงนะครับปัจจัยการแพร่ระบาด ของโควิด -19 ครับ กระทรวงการต่างประเทศขอเน้นย้ำ ให้คนไทยที่ประสงค์จะเดินทางกลับเข้าไทย ผ่านจุดผ่านแดนทางบกนะครับขอให้ท่าน ลงทะเบียนขอรับหนังสือรับรอง สำหรับการเดินทางเข้าประเทศไทย หรือ Certificate of Entry COE จากสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่นะครับของไทยนะครับก่อนเดินทางกลับ โดยท่านสามารถลงทะเบียนได้ตาม ที่ปรากฏบนภาพฉายนะครับอันนี้สามารถชมย้อนหลังได้นะครับ จุดผ่านแดนทางบกนะครับจะเปิดสำหรับการเดินทางเข้าประเทศไทยนะครับจากประเทศเพื่อนบ้าน ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ จากเว็บไซต์นะครับที่ปรากฏ บนจอภาพฉายนะครับ เรื่องที่7นะครับ เป็นเรื่องกรณีข่าวปลอมนะครับเรื่องที่สปป.ลาว ข่าวปลอมนี้บอกว่าสปป.ลาวเปิดให้คนไทยเดินทางเข้าไปฉีดวัคซีน ไฟเซอร์ฟรี อันนี้ไม่เป็นความจริงนะครับจากกรณีที่มีการรายงานในสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ นำเสนอข่าว ว่าประเทศสปป.ลาวนะครับ เปิดให้คนไทยเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ยี่ห้อไฟเซอร์นะครับโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนั้น เราขอชี้แจงนะครับว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นข่าวบิดเบือนนะครับสปป.ลาวยังคงปิดประเทศ ไม่เปิดให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศ ยกเว้นผู้มีความจำเป็นที่ได้รับอนุญาต จากคณะเฉพาะกิจ เพื่อป้องกัน ควบคุมและแก้ไขการระบาดของโควิด -19 เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นก็ต้องขอเรียนย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ ไม่เป็นความจริงนะครับ คนต่างชาติที่อยู่ในลาวนะครับ รัฐบาลลาวยังเปิดให้ฉีดวัคซีนได้แต่ไม่ใช่คนต่างชาติที่อยู่นอกประเทศลาวและจะเดินทางกลับเข้าไปในประเทศลาวอันนั้นรัฐบาลลาวยังปิดประเทศอยู่นะครับ ประเด็นแถลงข่าวประเด็นที่8นะครับ เป็นเรื่องของการจัดอันดับของไทยนะครับด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ประจำปี 2021 นะครับปีคศ 2021 โดย Sustainable Development Solution Network นะครับเป็นเครือข่าย การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ร่วมกับมูลนิธินะครับ Bertelsmann Stiftung นะครับ ได้เผยแพร่รายงาน Sustainable Development Report นะครับ 2021 นะครับหรือว่ารายงานการพัฒนาอย่างยั่งยืนประจำปี 2500 ประจำปีนี้นะครับ 2564 นะครับ ซึ่งติดตามความคืบหน้า ในการดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ของประเทศต่างๆอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ในปีนี้ ประเทศไทยได้รับการจัดอยู่ที่อันดับ 43 จากทั้งหมด 165 ประเทศ ถือเป็นลำดับที่ 1 ของอาเซียนนะครับติดต่อกันเป็นปีที่ 3 นะครับ รายละเอียดปรากฏตามภาพฉายนะครับ ไทยบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับหรือว่า Sustainable Development Goals นะครับ SDGs นะครับ เป้าหมายที่1นะครับการขจัดความยากจน และเป้าหมายที่ยังคง เป็นความท้าทายสูงคือสถานะตามสีแดงนะครับ ได้แก่เป้าหมายที่2ขจัดความหิวโหยนะครับเป้าหมายที่3ความมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ และเป้าหมายที่10นะครับเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ เป้าหมายที่14การใช้ประโยชน์ จากมหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเลนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่15คือการใช้ประโยชน์จากระบบนิเวศทางบกนะครับ นั้นก็ ครบประเด็น8เรื่องนะครับที่ เป็นประเด็นแถลงข่าว ในวันนี้นะครับ เรามีคำถามครับจาก สื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ของการศึกษา CPTPP ความคืบหน้าล่าสุดคืออะไรนะครับกนส.นะครับคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจ จะต้องสรุปแล้วใช่หรือไม่ สรุปว่าอย่างไร และจะเสนอครม.เมื่อไหร่อย่างไร นะครับ ต้องขอเรียนนะครับคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจนะครับหรือกนส.ได้ประชุมไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ และกำลังจะรายงานครม.นะครับ ซึ่งต้องขอย้ำว่า ในระยะที่ผ่านมาครับกนส.ได้นำผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการ นะครับมาศึกษาอย่างละเอียด โดยแยกเป็นประเด็นข้อสังเกต กว่า100 ข้อนะครับ ว่าไทยจะต้องปรับตัวในเรื่องใดบ้าง เพื่อให้มีความพร้อม ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้ทำแผนการปรับตัวมานำเสนอ ต่อกนส.ว่ามีความพร้อมหรือไม่พร้อมอย่างไรนะครับ ซึ่งในภาพรวมเห็นว่ามีความพร้อมปรับตัว ตามข้อสังเกตของกนส.นะครับ ได้นะครับยังมีเพียงไม่กี่ประเด็นนะครับที่ยังมีข้อห่วงกังวลอยู่ อย่างเช่น ผลกระทบต่อเกษตรกรไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องตัดสินใจในระดับนโยบายต่อไปครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการเยียวยาระยะสั้นนะครับ และการพัฒนาศักยภาพนะครับของเกษตรกรไทยในระยะกลาง และระยะยาวต่อไปนะครับ นอกจากประเด็นที่คณะกรรมาธิการนะครับของรัฐสภาได้ระบุไว้ในรายงานกนส.นะครับกนส.ก็ยังได้ ระบุไว้ในรายงานนะครับกนส.ก็ยังได้พิจารณาประเด็น ข้างเคียงที่สำคัญอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขัน ของประเทศไทยในเวทีโลก หรือแนวโน้มการเปิดเสรีของประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศที่เป็นพันธมิตรและเป็นคู่แข่งทางการค้าของไทยนะครับ รวมถึงกฎระเบียบทางการค้าใหม่ๆของโลก ที่มีผลกระทบต่อไทย ไม่ว่าเราจะเข้าร่วม CPTPP หรือไม่นะครับกนส.จะนำเสนอภาพรวมทั้งหมดที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ เสนอให้ครม.ทราบนะครับเพื่อตัดสินใจในระดับนโยบาย เรื่องการเข้าร่วม CPTPP ต่อไปนะครับ ไม่ว่าผลการตัดสินใจของครม.จะเป็นอย่างไรนะครับ ถึงแม้ครม.จะขอให้ไทยไปเจรจา CPTPP เลยก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้ไทยจะเข้าเป็นสมาชิก CPTPP นะครับ เราก็ต้องยอมรับ กติกาของ CPTPP ในทันทีก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ การเจรจาก็ต้องใช้เวลา คิดว่าเป็นปีนะครับกว่าจะแล้วเสร็จ นอกจากนั้น ซึ่งไทยก็ยังสามารถขอระยะเวลาผ่อนผันในเรื่องต่างๆได้อีกนะครับ ดังนั้นงานสำคัญที่อยู่ตรงหน้าของกนส.ก็ยังไม่จบไปนะครับ การเดินหน้าปรับตัวเพื่อพัฒนาขีดความสามารถของไทย ให้ทัดเทียมมาตรฐานสากล ก็ยังต้องเป็นเรื่องที่ดำเนินการควบคู่กันต่อไปครับ และเมื่อไทยไปเจรจาถ้าจะไปเจรจานะครับกับ CPTPP จนแล้วเสร็จ ก็ยังต้องนำผลการเจรจากลับมา เสนอรัฐสภาก่อน เพื่อขอความเห็นชอบ ซึ่งในตอนนั้นรัฐสภาก็จะเป็นผู้พิจารณาโดยรายละเอียด กับผลการเจรจาของไทย และรัฐสภาจะเป็นผู้ที่ตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายว่า ไทยได้ประโยชน์คุ้มค่าเพียงพอที่จะเข้าร่วม และจะเห็นชอบ ให้ไทยเป็นเข้าร่วมเป็นสมาชิก CPTPP หรือไม่ ซึ่งหากรัฐสภาพิจารณาผลการเจรจาแล้ว เห็นว่าไทยได้ไม่คุ้มเสีย ก็ไม่ต้องให้ความเห็นชอบครับไทยก็จะไม่ได้เข้าเป็นสมาชิก CPTPP นะครับ อันนั้นเป็นคำถามแรกนะครับ คำถามที่2นะครับ มีคำถามว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาภาคประชาชนนะครับองค์กรเอกชนนะครับ มีการทำกิจกรรมเพื่อคัดค้านและยืนยันว่า รัฐบาลต้องประกาศออกมาเลยว่าจะไม่เข้าร่วม CPTPP นะครับ ทางหน่วยงานของรัฐบาลมีความเคลื่อนไหวเพื่อสื่อสารหรือตอบผู้ที่ต่อต้านอย่างไรนะครับ ครับอันนี้ก็อย่างที่เรียนไปตอนแรกนะครับว่าการขอเจรจาเพื่อเข้าร่วม CPTPP นั้น เป็นคนละขั้นตอน คนละเวลานะครับที่ผ่านมาได้รัฐบาลได้พยายามให้ข้อมูล นะครับที่ครบถ้วนแล้วก็ไม่บิดเบือนนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกับประชาชนมาโดยตลอดนะครับ และจะดำเนินการมากขึ้นนะครับ ก็ต้องขอความอนุเคราะห์จากสื่อมวลชนนะครับ ในการรายงานนะครับข่าวที่ถูกต้องแล้วก็สมดุลนะครับอันนั้นก็เป็นคำ สถานะล่าสุดนะครับของ การพิจารณาเรื่อง CPTPP นะครับที่จะนำเสนอเข้าครม.ต่อไปนะครับแล้วก็ เป็นการตอบคำถามจากสื่อมวลชนครับเกี่ยวกับการเมืองการ เกี่ยวกับการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่อง CPTPP นะครับ ในส่วนของ มีการ สิ่งที่กรมสารนิเทศอยากนำเสนอเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับ ในวัน พรุ่งนี้นะครับในรายการ Spokesman Live ที่เรามีออกทาง Facebook Live เวลา 15:30 น.นะครับ ในวันพรุ่งนี้ครับเรานำเสนอของมุมมองของคนรุ่นใหม่นะครับของ ข้าราชการรุ่นใหม่ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ดูว่าประสบการณ์การทำงานที่กรมสารนิเทศเองนะครับ เป็นอย่างไรนะครับมีข้อเสนอแนะ ให้กระทรวงการต่างประเทศนะครับให้ผู้บริหารอย่างไรนะครับเรานำเสนอ การสัมภาษณ์นักการทูตรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ คุณวรุษเปลี่ยนพานิช และคุณปอคำผลิขิตนะครับผมยกเวทีให้ น้องอุ้ยอ้ายนะครับน้องสิริสาประชุมญาตินักการทูตปฏิบัติการนะครับยกเวทีให้ทั้ง3ท่าน มานำเสนอต่อประชาชนโดยตรงครับการทำงานของคนรุ่นใหม่ในกระทรวงต่างประเทศเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมได้นะครับในวันพรุ่งนี้ทาง Facebook ของกระทรวงต่างประเทศและสลามวิดีโอ 15:30 น.ครับ ในส่วนของรายการ วิทยุนะครับที่เราได้รับการสนับสนุน จากกรมประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อเช้านี้นะครับดร.ไกรจักรได้นำเสนอ ประเด็นของ CPTPP นะครับอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่นะครับหรือที่เราเรียกว่า UPOV นะครับ มีข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ มีผลกระทบอย่างไรนะครับมีข้อควรระวังอย่างไรติดตามได้สามารถตามย้อนหลังได้นะครับ ทาง Facebook ของ FM 92.5 กรมประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับรายการภาคภาษาอังกฤษครับ เรานำเสนอท่านอรรถยุทธศรีสมุทร เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศจีนนะครับในหัวข้อ หลังโควิดโอกาสนะครับในความสัมพันธ์ไทยพม่าไทยขออนุญาตครับ ในความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับความร่วมมือโอกาสของความร่วมมือนั้น ในช่วงหลังยุคหลังโควิดนั้นจะเป็นอย่างไรในภาคภาษาอังกฤษนะครับติดตามได้ทาง FM 88 Radio Thailand English นะครับ นอกจากนั้นวันเสาร์นี้ครับThe Cloud นะครับของนำเสนอรายการทูตคุยกับทูตซีซั่น2นะครับนำเสนอท่านทูตธงชัยชาสวัสดิ์นะครับผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยนะครับติดตามได้ทาง Facebook สวัสดิ์รวมเรดิโอนะครับหรือช่องทางแล้วก็ช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับนิทานผ่านทางช่องทางของ The Cloud ด้วยนะครับ The Cloud Podcast ด้วยนะครับ นะครับนอกจากนั้นก็ จะมีการนำเสนอ รายการเชิญชมรายการ Variety ทางการทูตนะครับทางวิทยุ AM 1575 รายละเอียดปรากฏตามภาพฉายนะครับ นะครับแล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับเกี่ยวกับ การนำเสนอการทำงาน และความรู้เกี่ยวกับพิธีทางการทูตนะครับดำเนินรายการโดยกองรับรองกรมพิธีการทูตนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับการแถลงข่าว ครบถ้วนนะครับทุกประเด็นแล้วก็ ชี้ชวน ข้อมูลต่างๆนะครับที่ ข่าวประชาสัมพันธ์ที่เป็นที่น่าสนใจนะครับของกระทรวงการต่างประเทศของกรมสารนิเทศนะครับท่านสามารถติดตาม รับข้อมูลข่าวสารจากกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศ ได้ทุกช่องทางนะครับตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ สำหรับในวันนี้ การแถลงข่าวขอ จบลงเพียงเท่านี้ครับท่านสามารถเสนอข้อแนะนำนะครับคำถามได้ ทางช่องทางติดต่อของเรานะครับในทุกช่องทางนะครับ วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะครับแล้วก็ เตรียมตัวไปฉีดวัคซีนนะครับในโอกาสที่ท่านทำได้วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ